กอบกู้ mindset ได้ใช่ไหมคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ ให้รู้เพิ่มมากขึ้นคือหา trade setup ให้เจอก่อนนะคะ พอเรามี trade setup ปุ๊บแล้วเนี่ยเราต้องฝึก trade setup นั้นให้ชำนาญนะคะ อย่างน้อยเนี่ย3-6 เดือน โดยใช้ trade setup เดียวไม่เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วเมื่อเรามีความรู้ความชำนาญเนี่ยเราค่อยๆเทรดนะคะอย่างถ้าสมมติพี่เอ๋เทรด TFEX ก็คือเทรดเริ่มต้นที่1 con 2 con ใช่ไหมคะค่อยๆเก็บทำกำไรไป พอเรามีความรู้ความชำนาญปุ๊บเนี่ยทำกำไรได้สม่ำเสมอ เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธากับ trade setup นั้นแล้วอ่ะเราจะเริ่มมีวินัยนะคะ ก็ต้องอย่างที่สองก็คือเราต้องมีวินัยในการไม่ว่าจะล็อกกำไรนะคะ ในการ stop loss นะคะ หน้าเทรดสั่งให้เรา ต้องล็อกกำไรตรงนี้ก็ทำนะคะ มีแผนเราต้องวางแผนในการเทรดทุกวันนะคะ แล้วก็ทำตามแผน แผนจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราวางมาแล้วเราไม่ทำตามเราไม่อดทนรอนะคะ แล้วก็สิ่งที่สองเนี่ยในการเทรดที่จะให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีการวางเงินที่เหมาะสมนะคะ มีการจัดการการวางเงินไม่ overtrade นะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยพี่ก็จะอนุญาตให้เทรดได้แค่1ใน3ของพอร์ตนะคะก็คือประมาณ 30%ห้าม overtrade นะคะสำคัญมากการที่เทรดแล้วทำให้พอร์ตระเบิดทำให้ไป mindset พังเนี่ยก็คือการ overtrade นะคะ อย่างที่สามเนี่ยก็คือ mindset สำหรับพี่เอกคือความศรัทธาใช่ไหมคะถ้าเรามี trade setup ที่ดี แล้วเรามีความศรัทธามัน เราจะเชื่อมั่นและทำตามแผนที่เราได้วาง setup สั่งให้เราซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็รอขายตรงนี้รอกำไรตรงนี้ห้ามโลภนะคะ ยังไงเนี่ยต้องรอกำไรไว้ก่อน เสร็จแล้วถ้าสมมติมันไม่เป็นไปตามแผนปุ๊บเนี่ย เราก็ต้อง stop loss อย่างมีวินัยนะคะ แล้วก็จะกลับหน้าเล่นหรือจะอะไรไปก็ว่าไปสำหรับการ day trade เนี่ย ถ้าเราจะค่อยๆเก็บแต้มนะคะ สิ่งที่จะทำให้แบบได้กำไรทุกวันคือได้เราเลิกเท่านั้น แล้วก็ถ้าเราทำกำไรสม่ำเสมอแล้วเนี่ยใจเราจะกลับมานะคะ ใจเราจะกลับมา เพราะฉะนั้นไปหาสามสิ่งนี้ให้เจอนะคะ แล้วก็ฝึกฝนอยู่กับมัน การที่แบบเหมือนเราเทรดแล้วยังไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มี setup ที่เราศรัทธานะคะ ที่เราเชื่อมั่นว่ามันจะทำตังค์ได้ เพราะฉะนั้นไปเรียนหายังไงก็คือไปเรียนนะคะ เราเชื่อเราคิดว่าคนไหนเก่งอะไรเงี้ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ไปเรียนกับเขาแล้วก็อดทนใช้มันนะคะ พี่เชื่อว่า trade setup ทุก trade setup บนโลกใบนี้ที่มีครูมาสอนใช้งานได้ แต่อยู่ที่เราเนี่ยแหละ ที่แบบพอใช้อันนี้ปุ๊บใช้แป๊บนึงอะไรเงี้ยยังไม่ได้เงินหรือโดนเสียเงินก็ไปเรียนใหม่ พอไปเรียนใหม่ผิดก็เปลี่ยน setup เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยพอโดนบ่อยๆบ่อยๆใจก็พังนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยหา trade setup ให้เจอก่อน แล้วก็ใช้มันให้เข้าใจละเอียดลึกซึ้งจนเราเชื่อมั่นและศรัทธาพอเราเชื่อมั่นและศรัทธาเราจะกล้าทำตามเราจะมีวินัยแค่นี้เองค่ะโอเคนะคะ